สวัสดีครับก็มาพบกับผมคนดีคนเดิมปลาทู3286นะครับผม และวันนี้ผมจะมาเล่นเกมในคอมนะครับผม ก็คือเกมโรบล็อกนั่นเองอ่ะดู นี่ หาที่วางกล้อง ได้ไหมเอ่ย ตรงนี้มันไม่เห็นน่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ประมาณนี้พอได้ไหมครับผม คงได้แหละ นะฮะ โอ้ โอ้ โอเค แล้ววันนี้ผมก็จะเล่นแมป ภาพยนตร์ของฉันหรือ My Movie เราให้มันเข้า นี่เข้าแล้ว ใครที่อยากเล่นตามนะครับผม ดูที่ชื่อคลิปได้เลยฮะ มาฮะ จริงๆแล้วถ้าเกิดผมจะเดินไปตรงไอ้นี่นะครับผม ในโรง นี่ฮะ แล้วเราก็จะสร้าง แต่จริงๆไม่ต้องสร้างในโรงจริงๆไม่ต้องสร้างในโรงก็ได้นะครับผม สร้างตรงไหนก็ได้ Create มาฮะ เดี๋ยวเราเสียง โอเค ประมาณนี้แหละ ผมก็จะเอาเป็นรูปภาพ เฮ้ยเฮ้ยโอ้อัปเดตมาเนี่ยเอ้ย เมาอ๋อนี่ไงนี่ โอเค เดี๋ยว จะออกไป ผมจะออกไปไอ้นี่ก่อนนะครับผม ผมจะออกไป นี่ผมออกมาเพื่อ ฉายหนังอะ เช็ค My movie จิ๊บ นี่ ดูครับดูครับ <laughs> นี่ เพิ่มเสียงโอเค ฮะ มีคนทำแบบเดียวกันเลยว่ะ โอเคเราจะ เล่นต่อนะฮะ เสียง เอลเฟ 6 AM เช็คไปกับขอบเลย เดี๋ยว นี่ โอ้ คันลอกสไลด์ใหม่เอ้ยสไลด์ใหม่ผู้ผิด รูปภาพ แคปล็อก ขวา มีมาตัว โอเค room ค่ะ room ไม่ใช่กดผิด enter What the fuck? What the fuck? เอาอันไหนดีวะ งั้น อัน นี้อันนี้ นี่ ได้แล้ว เอาเมาส์หายเมาส์ เอาเนี่ย อวตาร กิตโนโรนัลโดนี่คือผมเองอ่ะ ผมจะเอา วางไว้ตรงนี้ นี่ นั่ง เอาถ้ายืนเหมือนเดิมดีกว่า อ่ะ นี่ ต่อไปก็จะเป็น คน What the fuck? คนต่อไปก็เป็นคนนี้ นี่เพื่อนผมเอง โอ้ มาเห่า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  อะไรน่ะ นะครับ นั่งเลยไอเสือ จิ๊บต่อไป นี่ ชิบชิบ ผมอาจจะไม่ค่อยพูดหน่อยนะครับผม เพราะว่า ผมจะทำ หนังในโรบล็อก บางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วย น่าจะไม่รู้หลายคนเลย <laughs> มีใครบ้างวะ นี่มี นี่อีก เฮ้ย ทิกเกอร์ ชิบชิบ นี่ นี่นะฮะ My movie My movie สังสรรค์ ว่าจะกินสิพิจิกุนตา มันนี่ที่กุตปลาบิโกชิโอเตกิซิยากานิชิตา ปิจิโนปิปิกาเล อ๋อฝนตก My movie ชิบ แต่ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับผม เพราะว่าผมพูดเบาไปนิดนึง อ่าฮะ อ่าฮะโอเค โอเค creative จิ๊บโอเค จิ๊บ อืม แล้วเล่น สร้างต่อ เช็คอันนี้ คนนี้ นี่ รูปภาพเอ้ยไม่ใช่ ต้องอวตารดิเอ้ย คนไหนอยู่ไหนเอ่ย ไหนอยู่นะ เบคอนใส่แว่น เบคอนหญิงใส่แว่น อ้าวหาย อ้าวหายไปไหนอ่ะ อ้าวหาย หายเฉย เอ๊ะ หาย หาของจริง <coughs> รับตัวไว้ก่อน เนี่ยทุกคนมันหายจริงนะเลยตอนแรกอ่ะมันมีอยู่นะตอนที่ผมยังเล่นตอนที่ยังไม่ได้ทำคลิปว่ามันหายแต่ตอนนี้มันหาย หรือเปล่าหรือว่าหายไม่เจอเอง แป๊บนึงนะครับผม ครับผมกลับมาแล้วนะครับผมเมื่อกี้ ย่าผม เขี่ยหมาออกจากหน้าห้องน้ำ ไม่รู้ทำไมอ่ะ มาครับเล่นต่อเล่นต่อ คลิปนี้อาจจะยาวโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
ไป หุ้นส่วนกันเนาะ ไปโรบินสัน ไปหาซื้อให้บุ ยังไม่ได้ไปโรบินสันไปแล้วเจ้า
โอ้ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้ เอาแค่นี้เอ้ย เดี๋ยวนะ อืม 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 <coughs> เดี๋ยว stop movie My movie อือฮึมีแล้ว มีแล้ว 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 ยังไม่มี ฮะ 1 2 3 4 5เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ฮะ 1 2 3 4อ๋อ เห็นมันน้อยเอง โอเค <gasps> เขียนคำว่าอะไรดี เขียนคำว่าอะไรดี
เป็นทุกคนบ่ได้เป็นเนาะเฮาก็
is เดี๋ยวนะ is good ไอตัวเล็กก็ได้ปะ is ตัว G อยู่ไหน ตัว G อยู่ไหนอันนี้ อยู่ พิมพ์ เอ้า ไม่รู้ว่ามันถูกไหม ถ้าเกิดใครรู้อังกฤษก็พิมพ์มาบอกนะครับผม ใครรู้อังกฤษพิมพ์มาบอกผมหน่อยนะว่าพิมพ์ถูกเปล่า ไม่เห็นอีกวะ วางกล้องโอเค is good ใครเห็นก็ใครรู้ว่ามันว่าผมพิมพ์ถูกไหมก็ พิมพ์ในใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับผม
มันคือมันจะเป็น
ล็อกสไลด์ แซง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ มาอีกแล้ว จืด สองสอง yeah เนี่ย จึ๊บ โอเค คอมเพล ฮะ
สามย่าน
โอเคละ3 PM จุด บ่าย 3โอเค มา จึ๊บ รูปโรงเรียน จึ๊บโอเค พุธ บอล ฮะ ฮะ เฮ้ยนี่ไง จิ๊บ โอ้โห มาเป็นภาพสี มา ขอปรับเป็นขาวเลย อีอีองกุยเตมีปอคุยไกปอกาเฮ็ดบอขนาดที่แจกีปอเกฮีองเว ชึบชึบโอ้ ชึบ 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 นี่ ขยายตัวนิดนึงโอเค ชึบ นี่ นี่ Is easy. It's easy. Work. โอ้โห ต้องจ้ ย นี่ โอเค จึ๊บ กดมา จึ๊บโอเค ปึ๊บ อ่ะ โอเค ต่อมาก็ สไลด์ใหม่ ผ่าน ฟรี pathway ชึบ จึ๊บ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 เอ๊ะ เล่น ไหนลองดูดิ อ่ะ <laughs> Pass free เออ โอ้ In school เดี๋ยวนะ อาชีพ มาแปะ ชื่อคลิปว่าอะไร อ่า จิ๊บ ออก ไป คู เออ พาย หัว จิ๊บ เย้ เสร็จสักทีเว้ย ต่อไปของผม วัน ดูครับ ตัวมันเล็กจังวะ เอาละครับผมก็จบแล้วนะครับผมกับ Roblox Map My Movie หรือภาพยนตร์ของฉัน เล่นในคอมก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากให้เล่นแบบอะไรก็ขอมาในใต้คอมเมนต์ได้เลย นะฮะ แล้วก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับผม บาย